เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะครับวันนี้ แล้วกันมา
ครับสวัสดีครับจะมาบอก ส่วนผสมทำ
วันนี้เมนูอะไรครับผม
นอกหม้อไก่ครับ
นอกมาไก่แล้วเดี๋ยวแนะนำเครื่องปรุงหน่อยครับ
ครับ มีกะทิมีพริกเผา ต้นหอมผักชีถั่ว ปีครับ
ปี
แล้วก็สะระแหน่
เมนูนอกหม้อไก่ใช่ไหมฮะ
นอกหม้อไก่ครับ
อ๋อไก่นี่ผมมีคำถามอยู่นะครับ พ่อครัวครับ
ครับ
ไก่นี่กินในหม้อ กับลากไปกินในน้ำอันไหนอร่อยกว่ากัน
อ๋อต้องถามตัวกินไก่ครับหน่วยกันละ ตัวกินไก่ ตัวกินไก่ประจำซุ้มอยู่นี่ครับ
ครับ เครื่องปรุงเดี๋ยวบอกเครื่องปรุงหน่อยนะครับ ผักชีต้นหอมนะครับแล้วอันนี้สำคัญเลยนะครับถั่ว นอกหม้อนี่ยังไงก็ต้องมีถั่วใช่ไหมครับ
ต้องมีถั่วครับ
ต้องมีถั่ว
ไม่มีถั่วไม่มันครับ
<laughs> ไม่มีถั่วไม่มันนะอันนี้ก็เป็นสะระแหน่นะฮะแล้วก็อันนี้หัวปลี ที่สำคัญเลยพระเอกก็คือไก่
ไก่บ้านนะครับเนี่ย
กะทิ ไก่บ้านนะครับ กะทิ ผงชูรสหน่อย
น้ำปลา
แล้วก็ น้ำปลาแล้วก็น้ำพริกเผา มะนาวครับ
ครับ
โอเค ครับเริ่มกันเลยนะครับ
เริ่มกันเลยครับขั้นแรกเราเคี่ยวกะทิก่อนนะครับ
เคี่ยวกะทิก่อนนะครับผม
กะทิลงไปเลย
ช่วงย่ำค่ำนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ น้ายอดครัวคันทรี่นะครับ
เคี่ยวกะทิก่อนนะครับ ให้ขึ้นมันเลย
เมนูสำหรับผู้หลงใหลในเครื่องดื่มเย็นๆหลังเลิกงานนะครับ
กะทิ
ครับสิ <laughs> แฟนต้า <laughs> เมนูกับข้าวก็ได้นะครับกับแกล้มก็ดี กับข้าวสำหรับคุณแม่บ้านแล้วก็กับแกล้มสำหรับคุณสามีนะครับ สวัสดีครับพี่ปิงคนอยากทานโอ้โหเดี๋ยวขวดเบียร์ พี่ปิงครับเดี๋ยวผมสัมภาษณ์หน่อยครับไอ้นอกหม้อไก่นะครับ กินในหม้อหรือลากไปกินในน้ำอันไหนอร่อยกว่ากันครับ
กินในหม้ออร่อยกว่าครับ
<laughs>
ไม่ถามผู้เชี่ยวชาญข้างหลังนะครับ
พี่เอกกินในน้ำอร่อยกว่าไหมครับ
คงไม่ครับ
<laughs>
แต่ผมนี่ยืนยันนะลิเวอร์พูลเหมือนเดิมนะ
ลิเวอร์พูลนะฮะ ลิเวอร์พูลได้แชมป์
เสื้อบอลใส่ไปข้างนอกได้ไปเที่ยวได้ครับ
ปีหน้าลงไปอยู่อีกดิวิชั่นหนึ่งใช่ไหมครับ
ฝันไปเถอะครับยากครับ
ครับพอเคี่ยวกะทิได้ที่แล้วเราก็ใส่พริกเผาลงไปเลยนะครับ ใส่พริกเผาลงไปแล้วแล้วเราก็เคี่ยวอีกหน่อยนึง
เคี่ยวนานไหมครับใส่พริกเผานี่
ก็ไม่นานครับพอหอมครับ
พอหอมพอหอมนะฮะ
ครับ พอ เคี่ยวได้ที่แล้วเริ่มหอมแล้วนะครับใส่ไก่ลงไปเลยครับ
กะทินะครับพริกเผาแล้วก็ไก่นะครับ
ไปเลย ครับ
โอ้ควันเริ่มออกฉุยๆแล้วนะฮะ
โอเคไก่สุกแล้วเราก็ใส่ หัวปลีไปเลยนะครับ
มาเยือนบ้านอ้อยอุทัยทีไรนี่แหม กับข้าวนี่สำหรับขี้เมาทั้งหลายนี่ หอมมากๆนะครับ นี่คือหัวปลีนะครับ ด้วยโอ้โหขอดูหน่อยครับขอดูหน่อย
นี่ครับ
เข้มข้นมาก
เข้มข้นมากเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ แล้วก็น้ำปลา
น้ำปลาปรุงรสน้ำปลาอย่างดี ก็เดี๋ยวคลุกๆเอา
ก่อนนะครับ
สำคัญเลยครับถั่ว
ใส่ไปเลยถั่ว เสร็จแล้วครับผม
นี่คือนอกหม้อไก่นะครับ
นอกหม้อไก่ครับ
สูตรภาคกลางเรานะครับแต่ว่าดั้งเดิมนี่มาจากเมนูนี้มาจากทางไหนถ้า
ครับ
FC คอมเมนต์ก็บอกหน่อยนะแต่ว่าที่ภาคกลางเนี่ยนิยมทานเป็นกับแกล้มกันนะครับถูกใจ ขี้เมาทั้งหลายนะครับ
ต้องเคี้ยวก่อนเพราะว่าแบบมีฟันนี้ไงหรือแบบเดี๋ยวจะเสียลุกไม่ได้
นอกหม้อไก่เดี๋ยวให้สาวสวยชิมนะครับวันนี้น้องฝ้ายนะครับเดอะไวท์ น้องนุ่น
น้องนุ่น
ไม่ใช่แล้วค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่โอเค เดี๋ยววันนี้ให้น้องนุ่นนะครับน้องนุ่น
ค่ะ
ชิม
อ่าค่ะ
แรดๆหน่อยนะแรดๆหน่อย
ระวังฟันปลอมร่วงไปนะคะ
ร้อนค่ะ
ร้อนอ่ะ เอาไฟ
อืม รสชาติออกไปทางด้าน <laughs> ร้อน
อ๋อออกไปทางร้อน
หวานมัน
หวานมันนะครับ
คล้ายๆแกงบวช
พี่แค่แกงบวบ
บวชฟักทอง หยอกไม่ให้ค่ะ หวานมันอาจจะมันถั่ว
นั้นถั่ว ไม่ใช่มามันแดนนะเพราะเดี๋ยวพอมันแดนเดี๋ยวพี่จะตัดเพลงแดนเข้าไปให้เดี๋ยว
เต็ม 10เต็ม10ให้ 9.5
9.5 เลยค่ะ
อีก5ร้อน ค่ะได้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวเสียหนอนบ้างเสียหนอนบ้าง
ค่ะ อ่ะ
เสียหนอนดูดิ
ค่ะ
ก็
ยัง
ได้รับเกียรติอีกครั้งนะครับเสียหนอน
อันนี้ยังคือขอดูสีสันก่อนนะครับ ก็คือถ้าสีสันนี่ก็โอเคคือผ่านเลยนะครับเนี่ยนอกหม้อผมก็เคยกินมาเยอะแล้วแต่ยังไม่เคยกินที่นี่
เชฟกวนครับเชฟกวน
ก็จะขอลองชิมดูนะครับ
มีกระดูกให้ราคา
เป็นไงครับ
ยังครับยังไม่ได้ชิม อันนี้กระดูกเยอะไปหน่อยนะครับ
ใช่
บอกด้วยนะครับว่าไก่บ้านล้วนไก่บ้าน
ไก่ตัวไก่ตัวเล็กนะครับ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
อร่อยอร่อยมากครับอร่อย ไม่เหมือนที่อื่นเลยครับรสชาติอันนี้รสชาติแบบบ้านๆเลยครับเคยกินแต่ร้านอาหารก็ไม่ค่อยอร่อยเท่านี้
เหมาะกับไวน์นะครับว่างั้น
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
เฮ้ยเฮ้ยอันนั้นพี่แบงค์นะที่
ขอเบิ้ลเลยขอเบิ้ลเลยนะครับ
ยังไม่เลิกนะครับวันนี้ขออีกรอบกันนี่น้อง
ขอเบิ้ลขอเบิ้ลขอเบิ้ลนะครับอ้าว
ตัดไป
ยังถ่ายอยู่แล้วครับเนี่ย
ยังถ่ายอยู่
ไอ้ตัวนั่นมาแม่จ๋า
ครับอร่อยครับผม
แม่จ๋าอร่อยจังนะครับโอเค เดี๋ยวพี่ปิงนะครับลอง
พี่ปิงคลองบัว
ชิมหน่อยครับพี่ปิงคลองตะบัว
แบบว่าขนมเวลา
ปกติเคยกินแต่ดิบๆนะครับตอนนี้เรามา
เล่นกะหล่ำปีไปแล้วเลย
เอาใหม่เลยเล่นไก่ เล่นไก่
ผมให้พี่ปิงชิมไก่เหี้ยตักกะหล่ำปี
อร่อยมากเลยครับ
ไก่ไม่ให้ หัวอะไรวะหัวปี
ปัว
หัวปีผีปัว
ไม่ต้องหายแล้วพอ
ใส่ปากใส่ปากตุ้มใส่ปากตุ้มแล้วบอกตุ้ม
บุ้ม
เดี๋ยวผมไปตัดเอง
โอ้โหจุ๊บ
โอ้โหดวดจวบจวบ
รสชาติกลมกล่อมครับเอาอร่อยอร่อย
เอาจวบจวบดูดังๆดูดังๆจวบจวบ เล่นกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
อย่าให้มันปลอมดูนะครับ
เด้งเหมือนกับอาจารย์แบน
จวบจวบ จวบจวบจวบ สดชื่น เออสดชื่นไหมเนี่ย
คุ้มค่าแห่งการรอคอยฮะ
มาบ่ายสอง
ผมให้พี่ปิงชิมไก่นะไม่ได้ให้แดกหัวปี